สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องค่ะ พบพ้อคันคลิปนี้เป็นตัวเลขเจ๊หนองคายจ้า เบิ่งพี่น้องเอ้ยหลุดหลุดคักหลุดแน่จ้ะงวดนี้เพิ่นบ่เคยหลุดปานนี้เด้อค่ะเลขในตารางกะหลุดจ้ะ ตอนแรกเพิ่นว่าสิบ่ปล่อยดอกสาวบ้านนาก็เลยว่าปล่อยมาโลดเป็นแนวทางสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเพิ่นก็ลอยปล่อยมาจ้ะเพิ่นย้าน เอฟ ซี เบิดเงินหลายนั่นล่ะแต่ว่าถือเป็นว่างวดแรกเด้อค่ะหลุดคักปานนี้หลุดฮอดเลขวิ่งจ้ะสู่สัญจรบ่ได้ค่ะ เอาบ่เป็นหยังลุกขึ้นสู่ต่อจ้า เป็นจังไดแน่เนาะอากาศบ้านใดเป็นจังไดแน่ทางใดอยู่จังหวัดใดเม่นใต้คลิปมาเบิ่งแน่จ้ะ พายุเข้าพี่น้องสองมือฝนตก กลับมาฮ้อนอีกแล้วจ้า หลังจากอากาศหนาวได้มือสองมือ เอาดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ สุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สาบนากะเขาแต่โรงพยาบาลคือกันล่ะตกมาปีนี้จักเป็นจังไดค่ะไปหาตาหมอเอาบ่เป็นหยังจ้า เก็บไข้ได้อุ่นเป็นธรรมดารักษากันต่อไป จ้ะ ผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปนี้จ้า เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวทางสาวบ้านนาเด้อค่ะ ทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้สำหรับแนวทางถ้าผู้ใดอยากแบ่งปันบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝันนะคะหรือว่าเลขบอกบุญ ทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนผู้ใดฝันแม่นๆแม่นๆแดงจึงคืงกะทักทายมาได้เด้อค่ะเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะจ้ะ ชมรมคนรักตัวเลข ทุกคลิปทุกวิดีโอฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อ เอฟ ซี จ๋า ค่ะถ้าฟังบ่เข้าใจก็จะพลาดเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขเจ๊หนองคายเนาะค่ะเพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าสาบนางวดวังหันมันหลุดคักหลุดแน่งวดนี้ก็ตามต่อจอบเบิ่งก่อนก็ได้เพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นก็บ่โศกบ่หมานคือกันล่ะพี่น้องเลขไปออกจังสันจ้า ให้หกสี่ออกห้าสี่ไปจังสัน เสียดายหลายจ้ะสู้ต่อเด้อค่ะสำหรับคนมักตัวเลข เอฟ ซี หลายคนก็ถามอยู่ค่ะว่าเจ๊หนองคายมาไปมื้อนี้ก็ไปตามมาให้แล้วเด้อค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้ะเอาเดี๋ยวสาวบนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเอามาฝากมาตอนเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า มาละจ้าเจ๊หนองคายในงวดวันที่สิบหกมีนาหกแปด งวดนี้วิ่งบนล่างศูนย์กับห้าเด้อค่ะ จับตาที่เลขห้าเนี่ยสาบานาพะนะมันเดินดีหลายงวดติดล่ะ จ้ะตั้งแต่มันออกล่างเนาะค่ะหาหนึ่งหาศูนย์หาสี่ สามงวดติดแล้วอ่ะสั่นว่างวดนี้มันสิบ่มาหาแปดติสาบานาพะนะ อันนี้เพิ่นเว้าสู่ฟังจ้ะวิ่งบนล่างศูนย์กับห้าเด้อค่ะ จับโตจับสองโตศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าแปดหกหนึ่งหกเจ็ดหกแปด เลขเพิ่นมีเหมือนเดิมค่ะ เนาะจ้ะกะอยู่ประมาณนี้ล่ะเก้าคู่ ค่ะสำหรับเลขในตารางเนาะค่ะแถวด้านบนเก้าเจ็ดห้า แถวด้านล่างสองศูนย์หก พี่น้องเพิ่นบ่ได้จับ ในตารางเพิ่นบ่ได้จับเก้าเจ็ดเก้าห้าเด้อลองจับเบิ่ง ถ้าผู้ใดมักหลักเก้านะคะลองจับในตารางเพิ่นเบิ่งเพราะว่าเพิ่นบ่ได้จับให้ เพิ่นเวียนอยู่ในนี่ล่ะถ้าเวียนหลายตัวก็สิหลายตัวเพิ่นก็เลยเวียนประมาณนี้เนาะค่ะก็คือเลขวิ่งศูนย์กับห้า ถ้ามักห้าจับห้าจังซี่เก้าห้าจังซี่ไหมค่ะ ห้าหกจังซี่ก็ได้ จ้ะถ้ามักนะค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับมาให้ประมาณนี้ก็เอาตามที่เพิ่นจับให้แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใดอ่าทุนน้อยเลือกซื้อเอาเด้อเพิ่นบ่ได้ให้ซื้อเบิดคู่โตเด้อจ้ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม งวดเก่าก็หลุดคักหลุดแน่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากขอโทษขออภัยอยู่ดอกเพิ่นก็ว่าอยู่สาบานาบอก เอฟ ซี นี่เด้อเล่นให้มีสติ มีน้อยก็ซื้อตามน้อยอย่าฝืนดวงเจ้าของมันสิเป็นทุกข์เพิ่นว่า ก็แม่นอยู่ดอกค่ะเพิ่นว่างวดว่างหันเพิ่นก็บ่ถือเจ็บหนักคือกันว่าซั่นเจ็บบักสัญจรเจ็บคักเจ็บแน่เพิ่นว่า อ้าวบ่เป็นหยังเพิ่นก็ตั้งหลักสู่ต่อเนาะค่ะสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด เนาะจ้ะก็มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะถูกปิดกั้นอีหลีพี่น้องจักว่าไปเฮ็ดอีหยังดอกเจ้าย้ายใหญ่เพิ่นจะแม่นเขียดจะแม่นขมปิดกั้น เอฟ ซี บางคนก็ทักมาว่าบ่เห็นลงคลิปลงลงทุกมื้อจ้ะ มื้อละคลิปสองคลิปสามคลิปลงทุกมื้อเด้อค่ะแต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ค่ะแชร์ออกไปให้เห็นหลายๆคนเนาะ จ้ะ เอ้าใจแคปหน้าจอสำหรับตัวเลขเจ๊หนองคายในงวดวันที่สิบหก มีนาหกแปด มักแล่นก็เอารถค่ะศูนย์กับห้านี่ล่ะเพิ่นให้มาสองตัวแค่นี้ สำหรับเลขวิ่งเพิ่นว่างวดนี้อาจจะบ่หลุดฮอดสองงวดติดดอกสาบานาพะนะ หลุดอย่างมากก็หลุดแค่งวดเดียวเลขวิ่ง แล้วก็จะเดินดีเพิ่นว่า เอาจอบเบิ่งค่ะอีหยังก็เป็นไปได้ อ่าหวยออกวันอาทิตย์เนาะมันสิแปลกๆแน่อยู่เด้อจักหน่อยแต่สิแปลกตัวใดหรือสิมาตัวเก่า บักหาหนึ่งสิมาอีกบ่ ก็บ่แน่หรือว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์กอดคอกันมาเลขวิ่งเพิ่น อันนี้ก็บ่แน่นอนจ้ะ ก็เนาะค่ะนำไปเปรียบเทียบเบิ่งอาจารย์ใดเพิ่นเด็ดๆดีๆดังๆก็ ลองพิจารณาจอบซ้อมค่ะกันมักกะจัดโลดจ้า ค่ะขอบคุญขอบคุณเจ๊หนองคายเนาะค่ะบ่ถึงบ่ปะ ขอตัวเลขกันนำมาแบ่งปันทันทีค่ะขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้เจ๊สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆจับตัวใดก็อ่าถือเด้อพุ่นละรางวัลที่หนึ่งพุ่นละสายบุญเนาะค่ะเพิ่นมักเฮ็ดบุญจ้ะกะฝาก เอฟ ซี น้ำจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะเฮงๆปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง